สวัสดีครับ ลุงโอ๊คมาแล้วครับ ของเล่นลุงโอ๊ค EP 11 วันนี้นำเสนอ DX Turbo Robo จากขบวนการ Turbo Ranger ครับ และนี่เป็นรูปหน้ากล่องของงานญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เป็นอันนี้น่าจะเป็นงานที่ส่งที่ฟิลิปปินส์ หรือที่ฝรั่งเศสนะครับ หรือฝั่งเมืองนอก นี่เป็นกล่องรวมครับ นะครับ ไปดูโฆษณาของเล่นที่เคยทำออกมานะครับ คันแรกครับเป็น Turbo GT นะครับ เป็น ส่วนที่ Red Turbo เป็นคนขับครับ ดูจากดีไซน์นะครับ ก็ First Draft ออกมานี่ก็ทำออกมาได้ใกล้เคียงครับ คิดว่าชุด ใหม่ที่ออกมานี่ก็คือชุดหลังๆนั้นน่าจะทำได้ใกล้เคียงกับแบบสเก็ตร่างที่ต้นแบบก่อนที่จะทำออกมาขายครับ คันที่2ครับเป็น Turbo Truck นะครับขับโดย Black Turbo ครับ จากภาพสเก็ตนี่ก็แทบจะเป๊ะๆเลยทีเดียวนะครับ Turbo Truck นี่เป็น ส่วนต้นขาแขนแล้วก็ ลำตัวนะครับ เหล็กหนักๆนี่จะอยู่ที่ ต้นขาเลยครับ ที่เป็นสีเงินๆนั่น ส่วนปืนหรือท่อไอเสียนี่ของลุงนี่จะเป็น งานเรซินนะครับ 3ครับ Turbo Jeep ครับ ขับโดย Blue Turbo ครับ จากภาพล่างนี่ก็ เหมือนเป๊ะเลยนะครับ รอยถลอกนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับ อันที่4ครับ Turbo Buggy ครับ Turbo Buggy นี่ขับโดย Yellow Turbo ครับ ก็จะมีส่วน windshield ด้านหลังนะครับ ที่โดดเด่นขึ้นมา สภาพโดยรวมของลุงนี้ยังโอเคอยู่ครับ เล่นได้ อันนี้หนักหน่อยครับ Turbo Wagon ครับ โดย Pink Turbo ครับ ก็ ดูเหมือนรถตู้นะครับ แล้วก็ทรงไปคล้ายๆรถพยาบาลมากกว่า อันนี้จะเป็นส่วนขาครับ ในส่วนของ Turbo Buggy กับ Turbo Jeep นั่นจะเป็นเท้าซ้ายและเท้าขวานะครับ เราไปดูการรวมร่างกันครับ ก็รถทั้ง 5 คันนี้ซับซ้อนก็จะเป็นในส่วนของ Turbo Truck คันนี้ครับ ชิ้นส่วนสำคัญก็คือตัวสปอยเลอร์ด้านหลังเนี่ยครับ ที่เป็นสีขาวเนี่ยคือเป็นโล่พับมาครึ่งหนึ่ง นะครับ ก็คือการเอาออกก็คือจะแปลงร่างเป็นหุ่นก็คือต้องเอาชิ้นส่วนนี้ออกก่อน ในกรณีถ้าไม่มีชิ้นส่วนนี้เนี่ยการประกอบร่างเป็นรถเนี่ยมันจะดูง่อยๆมันจะแอ่นกลางไม่มีตัวยึดนะครับ อันนี้ก็ต้องใช้ ช่วยกันขยับนิดนึงนะครับ งานนี้ถ้าจะไม่ผิดลุงบิดประมูลสู้กับ น้องหมีมานะครับ บิดล้อครับ กางต้นแขนออกครับ ฝืนนิดนึงนี่ขนาดเอา น้ำมันอเนกประสงค์หยอดแล้วนะครับแล้วขัดบ้าง นะครับดึงแขนลงมาครับ แล้วก็พับขาขึ้นไป ส่วน ท่อไอเสียที่เป็นปืนนี่เราจะเหน็บไว้อย่างนี้ก็ได้หรือจะเอามาใส่มือเลยก็ได้นะครับ แต่ลุงว่าเหน็บอย่างนี้ไว้เท่ๆก่อนดีกว่า แล้วก็เอาไปรอชิ้นส่วนถัดไปครับ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วลุงขอเลือก ชิ้นส่วนครับ มาดู กางออกมาเป็นโล่ครับ หลุดซะแล้ว ลุงขอเลือก เป็นส่วนของ Turbo Wagon มาก่อนแล้วกันนะครับ ก็เป็นส่วนต้นขาครับ ตอนได้มาเมื่อต้นปีนี่ยังขาวอยู่เลยนะครับ อยู่ในตู้แป๊บเดียว เหลืองแล้ว นะครับจับแยกออกมาครับ แล้วก็กดสลักด้านข้างจะดีดออกขยายออกนะเพื่อจะใส่ขา ใส่ต้นขา ด้านนี้ทำเช่นกันครับ แล้วก็เอาสลักที่จะเสียบกับเท้านะครับกางออก แล้วก็เปิดตรงหัวรถ เพื่อที่จะรับเสียบเข้ากับต้นขานะครับ เสียบเลยดีกว่านะ จะเห็นเป็นแง่งๆอยู่นะครับ ถ้าเสียบเข้าไปดังกึกก็โอเค ถ้าไม่ได้แล้วก็ช่วยเอาขยับแกนก็ได้ครับ ก็จะเสียบเข้าไปได้นะครับ เสียบเข้าไปได้ง่ายขึ้น ตัวนี้ ผ่านมือลุงมาเป็นตัวที่3แล้วครับ ล้อยังคงคาไว้อยู่อย่างนี้นะครับไม่ต้องสงสัย เดี๋ยวจะมีวิธีเก็บครับ สำหรับล้อของ Turbo Truck นะครับ นี่ Turbo Buggy ครับ เก็บสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปง่ายๆเลย Turbo Jeep เช่นกันครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ เสียบเข้าไปที่แกนแล้วมันจะล็อกเองครับ ถ้าจะถอดก็ดูจากสลักด้านหลังนะครับ หุ่นขบวนการ Turbo Ranger นี้ หลายๆคนก็จะสับสนกับขบวนการคาเรนเจอร์นะครับ เพราะว่าเป็นรถเหมือนกัน แต่นี้เข้าใจว่ามันสับสนกันตรงที่ว่า ทาง Power Ranger เนี่ยเอาไปใช้เป็นชื่ออะไรนะPower Ranger Turbo มั้ง ลุงไม่มั่นใจนะครับ นี่ครับมาดู ชิ้นส่วน สำคัญครับ Turbo GT ครับเป็นส่วนหัวนะครับ มันจะมีเงี้ยงล็อกใต้กระโปรงหน้าครับ เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็ตัวของรถ Turbo GT ด้านหลังนี่จะครอบกับ ล้อหลังเลยครับ มันจะครอบได้พอดีเข้าล็อกได้พอดี ลุงโอ๊คมองว่า ของเล่นชิ้นนี้หุ่น Turbo Robo เนี่ยครับ ตัวนี้เนี่ย ทำออกมาเพื่อที่จะ รองรับการรวมร่างกับเทอร์โบลักเกอร์ นะครับทรงก็เลยดูจะ ผอมๆไปหน่อยหนึ่ง อย่างที่กล่าวไว้ที่คลิปที่แล้วครับ นอกจาก ตัว Five Robo ที่มีรองเท้าแล้วก็จะมีตัว Turbo Robo อีกหนึ่งตัวที่มีรองเท้าให้ใส่กันลื่นครับ เสียบผิดด้านอันนี้เป็นของ Turbo Jeep Turbo Jeep ของ Buggy จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ โอเค ยืนได้เรียบร้อยครับ ขนาดอัดไฟเยอะขนาดนี้ยังดูเหลืองเลยครับ ไล่ภาพขึ้นมา ดูเทียบกับภาพสเก็ตต้นแบบนะครับ โล่ทำได้ดี โดยส่วนรวมแล้วเนี่ย โดยภาพรวมแล้วเนี่ยก็ ทำออกมาได้เหมือนภาพสเก็ตครับ งานที่ผ่านลุงนี่อย่างที่บอกนี่เป็นตัวที่3แล้ว มีทั้งงานฮ่องกง นะครับ งานแท้ของเก่าเป็นงานยำ อันนี้โชคดีครับที่ได้มา ส่วนปืนนะครับก็คือจากท่อไอเสียนะครับ เอามาเสียบตรงนี้ได้ ยังไงฝากด้วยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม มีใครมีคอมเมนต์อะไร ฝากไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลุงจะรับไว้พิจารณาเรื่องภาคสดนะครับ ลงเสียงสด แล้วก็ใน ฝากติดตามคลิปถัดไปครับว่าจะมีอะไร ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ